รอบนี้ เจ็ดเจ็ดเจ็ดเฟอร์นิเจอร์มือสองได้นำเฟอร์นิเจอร์แบรนด์นำเข้ามาให้เพื่อนๆร่วมสนุกกันกว่า สามสิบ รายการอีกแล้วครับ เริ่มต้นที่โซฟาคริสโตเฟอร์กายจากประเทศอังกฤษ บอกก่อนเลยนะครับว่ามือหนึ่งราวๆ
ห้าแสน
เพราะตัวนี้ลูกค้าสั่งเป็นเบาะผ้าไหมแบบของบ้านเรานะครับ และเพื่อนๆทราบไหมครับว่าข้อดีของผ้าไหมคือ นอกจากเนื้อผ้าจะนุ่มลื่นเงาแล้ว ยังช่วยปรับอุณหภูมิ เมื่อสัมผัสอากาศร้อนให้เย็นขึ้น เวลาเย็นให้อุ่นขึ้น แล้วเราก็เปิดที่ สี่หมื่น บาทเท่านั้นเอง สีชมพูหวานๆ luxury สุดๆเลยครับ และนี่เตียงนอนแบรนด์โอมาส
เป็นแบรนด์นำเข้าจากอเมริกา
หัวเตียงดึงดุมปักหมุดละเอียดมากๆมือหนึ่งเกือบแสนเลยนะครับเนี่ย
งาน มือ
ทางร้านเปิดเพียง แปดพัน บาทเท่านั้น นอกจากเตียงแล้วเราก็ยังมีฟูกของเขาที่ขึ้นชื่อว่าเป็นที่นอนออร์แกนิกที่ผลิตจากวัสดุธรรมชาติมากที่สุด ซื้อมือหนึ่งต้องมีเป็นแสน แต่เราเปิดเพียง หกพัน บาทเท่านั้น และแอบกระซิบนิดนึงว่ามันใหญ่มาก และหากเพื่อนๆกำลังมองหาเก้าอี้ armchair ไว้นั่งพักผ่อนแนะนำตัวนี้เลย เก้าอี้ armchair ปรับนอนไฟฟ้าจากแบรนด์ Lazy Boy สุดโด่งดัง ตัวนี้ใช้งานได้ปกติ สภาพสวยเลยครับ สีและสไตล์ที่เป็นหนังแบบนี้ก็เอาไปเข้าได้กับทุกสไตล์การตกแต่งในราคาเปิดที่ แปดพัน บาท เพื่อนๆที่ตามหาโคมไฟสวยๆ ไปวางตกแต่งบ้านให้ดู luxury คลาสสิกมากขึ้น ต้องรายการนี้เลย รับไปเลยถึง สอง ตัว ราคาเริ่มต้นที่ สามพัน บาท และโต๊ะคอนโซลตัวนี้สวยหรูมากครับ เหมาะกับเอาไปวางเพิ่มความโดดเด่นให้กับห้องได้ง่ายๆ ในราคาเปิดที่ สามพัน บาท โซฟาตัวนี้ส่วนตัวผมชอบมากๆครับ เท่สุดๆ จากแบรนด์โมเบล่านะครับ สีดำเพิ่มความโดดเด่นให้กับห้องรับแขกได้เป็นอย่างดี แถมที่นั่งใหญ่ นั่งสบาย และสวยแบบนี้ในราคาเปิดที่ ห้าพัน บาท ยังมีเซ็ต Coffee Table สาม ขนาด งานดีไซน์เก๋ สามารถแยกออกมาใช้งานได้ตามความเหมาะสม ใช้พื้นที่ในการจัดเก็บน้อย ในราคาเปิดเพียง สองพันห้าร้อย บาทเอง รายการนี้เป็นตู้เย็นอัจฉริยะสภาพใหม่จากแบรนด์ แอล จี สามารถต่อ Wi-Fi ได้ มีหน้าจอแสดงผลแบบระบบสัมผัส มีฟังก์ชันครบครัน ยังมีคู่มืออยู่ในตู้ด้วยครับ และร้านก็เปิดเพียง หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้น พรมทอไฟเบอร์ผืนนี้จากแบรนด์ดีโคล่าดูจากการทอของเขาสิครับ เนียนและสวยสุดๆ เขาก็เปิดที่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้น ส่วนคอนโซลตัวนี้จากแบรนด์โจนาธานชาว งานดีไซน์เขาสวยคลาสสิกมากครับ เอาไปตกแต่งเพิ่มความโดดเด่นให้กับมุมโปรดของเพื่อนๆได้เป็นอย่างดี ในราคาเปิดที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท บอกก่อนนะครับว่ามือหนึ่งตัวเนี้ยเกือบแสนอีกแล้วครับ และนี่เก้าอี้ทำงานเพื่อสุขภาพจากแบรนด์ Herman Miller เพื่อนๆทราบไหมครับว่าราคาเก้าอี้ตัวเนี้ยมือหนึ่งมีครึ่งแสนทำไมแพงแบบนี้หรอ ก็แบรนด์นี้เขาศึกษาเรื่องสรีระมนุษย์มามากกว่า สามสิบ ปี เพื่อผลิตเก้าอี้เพื่อสุขภาพให้เรานั่งทำงานได้นาน โดยไม่ปวดหลัง ดูจากที่ผมนั่งได้เลย รองรับหลังได้ดีมากๆเลยทีเดียว นั่งสบาย ตัวนี้เริ่มต้นที่ ห้าพัน บาทครับ ต่อไปคืออ่างอาบน้ำจากแบรนด์ Kohler อ่างตัวนี้เป็นเหล็กหล่อทั้งตัว แข็งแรงมากๆ เพิ่มความสวยหรูให้กับห้องน้ำได้มากขึ้น มือหนึ่งแสนกว่าบาทเลยนะครับ แต่เราเปิดราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเอง และตู้บานเปิดจากแบรนด์บัสซัมเบิร์ดเป็นดีไซน์เรโทรผสมผสานกับความโมเดิร์นด้วยหน้าบานสีทองเพิ่มความโดดเด่นและดึงดูดสายตาได้ดีมากๆเลยครับ บอกเลยครับว่าเขาเริ่มต้นเพียง ห้าพัน บาทเท่านั้น ต่อด้วยเก้าอี้ armchair ตัวนี้ ถือว่าเป็นเก้าอี้ armchair ที่ตัวใหญ่มากเลยครับ ด้วยสีและดีไซน์ สามารถเอาไปตกแต่งกับเฟอร์นิเจอร์ได้หลากหลายสไตล์ ตัวเดียวจบ ร้านเขาก็เปิดราคาที่ สองพัน บาทเท่านั้น ของประดับที่มีแบรนด์เราก็มีนะครับ เป็นแจกันจากแบรนด์ Caligaris Made in Poland นะครับเพื่อนๆ สวยเท่มากๆ เอาไปตกแต่งห้องได้หลากหลายสไตล์ เพิ่มความดูดีให้กับมุมนั้นๆ ร้านเขาก็เปิดเพียง สองพัน บาทเท่านั้น นอกจากแจกันสีดำแล้ว เรายังมีแจกันสีขาวจากแบรนด์เดียวกันนะครับ ดีไซน์สวยโมเดิร์นแบบนี้เริ่มต้นเพียง สามพัน บาทเอง และเพื่อนๆท่านใดอยากได้ของเหล่านี้ไปตกแต่งบ้าน ห้อง คอนโด เพิ่มความสวยหรูให้กับมุมโปรดของเพื่อนๆ ตามผมมาเลยเดี๋ยวผมจะบอกให้ และใครที่สนใจอยากที่จะเข้าร่วมประมูลกับทางร้าน เพียงสแกน คิว อาร์ Code เพื่อเข้ากลุ่มมารอได้เลยครับ ถ้าใครยังไม่เข้าใจ สามารถทักแชทถามแอดมินได้เลย